สวัสดีครับพี่น้องครับบรรยากาศสดๆของงัวบ่าวตึ๋งครับ คลิปนี้ครับมี แม่ลูกสองโคมครับมาฝากพี่ฝากน้องฝากคุณพ่อคุณแม่ครับ โคมละหมื่นเก้าครับเลือกเอาเลยครับ มีสองโคมครับโคมละหมื่นเก้าราคาเดียวกันครับพี่น้องครับ หรือไผจะยกชุดเลยก็ได้ครับมาเบิ่งงัวโคมแรกครับตัวนี้ครับ โคมแรกครับแม่สูงร้อยสามสิบห้าครับตัวนี้ครับ ลูกเพศเมียเด้อครับเด้อนี่ลูกเพศเมียครับ ไปสองเดือนกว่าหมื่นเก้าคือกันครับ นี่งัวเชื่องดีอยู่ครับ นี่ นี่ลูกเพิ่นครับเพศเมียครับ ไปสองเดือนสิเขาสามเดือนนี่นะครับประมาณนี้ครับสองสามเดือนได้ครับโคมนี่ครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันครับ เอาออกข้างนอกไปได้ครับห่อนหลาย แดดแห้งครับ นี่หมื่นเก้าครับ สีแดงๆครับสีแดงๆครับโคมนี่ครับหนึ่งหมื่นเก้าพันครับ นี่คืองัวโคมแรกครับ ใครสนใจครับลูกประมาณสามเดือนได้ครับ งัวลูกสองครับ ลูกสาวงามนะครับลูกสาว ลูกสาวงามดี แม่เพิ่งได้ลูกสองตัวนี่ครับ หมื่นเก้าครับโคมนี่ งัวพอดีเป็นตะเลี่ยงครับ สำหรับผู้ทุนหน่อยครับหาสำนีไปไว้ครับพอดีเลี้ยงครับ ลูกเพศเมียอย่างดีครับ แม่นมสีเต่าครับน้ำนมยังมาเด้อครับเด้อลูกยังกินนมอยู่ครับ เอาไปฉีดยาคาพยาบำรุงเอาครับกระเหลี่ยมกระไซกระอ้วนเนาะครับนี่ นี่ครับแม่ครับจมูกสีดำบ่ฉีกบ่แหวงครับ บ่ฉีกบ่แหวงเด้อจมูกครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันนี่คืองัวโคมแรกครับ เอาไปเบิ้งงัวโคมที่สองครับวันนี้ครับ โคมนี่ลูกแรกครับ นี่ลูกแรกได้เดือนเดียว ลูกเดือนเดียวครับ ตัวนี้แม่สูงร้อยสี่สิบครับ แม่สูงร้อยสี่สิบลูกผมจะได้เดือนเดียวครับนี่ครับ อยากไปเล่นน้ำมูครับอยู่คอกเดียวกัน ราคาหมื่นเก้าคือกันใครอยากยกชุดเลยก็ได้ครับ เพิ่งได้ลูกตัวเดียวครับโคมนี่ครับ ยกชุดเลยไปน้ำกันก็ได้ครับ ส่งฟรีสองร้อยโลทุกโคมครับ หมื่นเก้า งัวลูกแรก พี่น้องมาโคมใดครับ หรือมักทั้งสองก็จัดเลย โทรหาบ่าวตึงเด็ดเลยครับ โอ้ลูกกำลังอ้วนครับ ลูกกำลังอ้วนนะดีครับ ลูกครับ นี่ครับ เบิ่งครับ โคมที่สองครับหนึ่งหมื่นเก้าพันคือกันครับ นี่คืองัวโคมที่สองลูกหนาดี ปุ่นต่างข้อครับเบิ่งต่างข้อ ต่างข้อเล็บงามอยู่เด้อครับ เล็บงามอยู่ครับ นี่ลูกเพศเมียครับ แม่สดดี เพิ่งได้ลูกตัวเดียว พูน แม่สีมุมหมักตาลครับ แม่สีมุมหมักตาลสูงร้อยสี่สิบงัวลูกแรก หนังหนาๆเพศสีดำนมสีเต้าครับ ไปไปหาหมู เนี่ยไปเล่นน้ำหมูบ่น้อยๆนี่ เอามาโคมไหนครับ โคมหนึ่งหรือโคมสองครับ หรือมักทั้งสองก็จัดเลยครับ โคมละหมื่นเก้าราคาเดียวกันครับ นี่ครับแม่ โครงสร้างดีแห้ง ฉีดยาฆ่าพยาธิบำรุงเอาเด้อครับ สองโคมนี่ จังสีอ้วนสีเหลื่อมสีใส แต่ว่าลูกนี่กำลังอ้วน คุณนะหูแห้งครับว่าหน่อยตัวนี้ ลูกไว้เดือนหนึ่งครับ เดือนเดียวครับลูกครับ นี่ นี่ เอาบรรยากาศช่วงบ่ายแดดแก่ๆครับ มีมาฝากคุณพ่อคุณแม่ซองโคมน้ำกัน มักโคมใดก็โทรมาครับ หรือมักทั้งสองก็ได้ครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวตึ๋งปทุมราชครับ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ อยู่ดีมีแห้งสุขูสุคน สวัสดีครับผม